นี่ก็เป็นอีก หลายแผงนะครับตรงศาลานี้นะครับผม นี่เป็นที่เช่าบูชาพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างก็อยู่ตรงข้ามเทศบาลสันมหาพนนะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม ใครผ่านมาก็ จะมาเที่ยวเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอยู่ทางซ้าย นะ เดี๋ยวให้ดูด้านบน ส่วน ใครอยู่ไกลๆก็สนใจอะไรก็ลองโทรถามดูนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมลงมาแวะถ่ายทำรายการนะ ปกติจะผ่านตลาดนี้เปิดนานหรือยังครับ ก็ถือเป็นว่าเป็นตลาดพระเล็กๆเนาะ คุณน้าชื่ออะไรครับผม
ลุงตี
ลุงตี เป็นคนเหนือเลยปะครับ อยู่แถวนี้เหรอครับอ๋อให้คนบูเช่าพระนานหรือยังครับ
เจ้ากว่าปีแล้วกัน
20 กว่าปีแล้ว ตรงนี้เลยอ่ะ อ๋อ ปกตินี่มาตั้งร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มันได้เกี่ยวกับ8 โมง 8 โมงไปมันแน่นอน
ไม่มีเวลาแน่นอน ครับ
เลิกก็ประมาณ5 โมง
เลิก5 โมงเย็น
ประมาณ5 โมงเย็น
เช้าเช้านี่โดยมากประมาณเท่าไหร่9 โมง 10 โมง
เออประมาณนั้นอ่ะประมาณ
8 9 โมง
8-9 โมง ถ้าใครผ่านมาตี 1ตี 2นี่ก็ลงมาก็เจอผีหลอกนะครับ <laughs> ใช่ไหม
มาเล่นกับผีเลย
<laughs> เดี๋ยวเอ้ายังเปิดร้านอยู่
อยู่แถวไหนไม่งัดเหรอ
ใกล้ๆเขื่อนครับผม
นั่น
ครับครับ ตั้งหงใต้
กลางหง
ผมย้ายมาผมคนถิ่นอื่นแต่มาอยู่แถวนี้
บ้านอะไรอ่ะ
ผมคนนครปฐมมาอยู่แถวนี้ซื้อที่ไว้10 กว่าปีแล้ว
โอ้
10 13 14แล้วเพิ่งมาอยู่3 ปี
แถวบ้านใหม่
ย้ายทะเบียนมาแล้วครับ
บ้านใหม่หนองบัว
บ้านใหม่หนองบัวหมายถึงอะไร
หมู่บ้าน
หมู่บ้านกลางหงใต้
กลางของใต้อ๋อฝั่งบ้านเป้า คนละเขื่อนคนละฝั่งเขื่อน
เดี๋ยวผมถ่ายให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยนะครับ
ครับ ครับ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 
นี่คนชอบพระเครื่องอะไรมีความสุขนะ นี่กี่บาทครับตรงนี้ <laughs> อันนี้
นี่โชว์โชว์โชว์
โชว์อ๋อ มีคนขอซื้อบ้างไหม มีอ่ะ
มีที่
ไม่ขาย
ไม่ขาย
อ๋อแล้วเอาไปเอากลับหรืออยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้เลย
แล้วไม่กลัวหายเหรอครับ
ไม่หาย
หรอ มีเทพอยู่ข้างในไหม
มีเทพอยู่
ถ้าสมมุติจะปล่อยนี่ปล่อยกี่บาท
เอา
ไม่ปล่อย
ยัง ไม่ปล่อย
ไว้เรียกลูกค้า
ไว้เรียกลูกค้า
ชื่ออะไรครับชื่อแม่นางอะไร ตั้งชื่อไว้เปล่า
โอ้ ไม่ได้ตั้ง นี่แม่นางอะไร
อ๋อ นะแม่นางนะ
นี่นางพญา
นี่แล้วพวกนี้เขาจอดเขามาเที่ยวอะไรกันครับ
มาเที่ยวดูช้าง
ฮะ
ดูช้าง
อ๋อดูช้างนะ Hello Hello
ดูที่ใหญ่ขนาดไหนดูสิ
ช้างครับช้างตัวใหญ่ครับ <laughs> คุณน้าเจอตัวใหญ่ประจำเลยใช่ไหม จะมาอย่างเงี้ยทุกวันเลยใช่ไหม
มาอย่างนี้
อ๋อเป็นอาหารตาเลยนะ
ของคนแก่สิ ทำทีอ๋อเนี่ย
อ่ะถึงเวลาคุยแล้ว
นี่ลูกกอกนี่ลูกกอก
ลูกกอกขอดูหน่อยขอดูหน่อยคุณน้าชื่ออะไรครับผม
นิคม
นิคมคนแถวนี้เหมือนกัน
ครับ
นี่คือเด็กแท้ๆเลย
ลูกกอกแมว
แมวอ๋อ ลูกกอกแมวนะผมก็ตกใจนึกว่าลูกกอกคน ลูกกอกแมวนะครับลูกกอกแมวดียังไงครับ
เอา เมตตาค้าขายโอ้ได้ทุกอย่าง
แล้วตกดึกๆมีมาแมวแมวมีไปได้ยินบ้างไหม
มี
ขออาหาร
ขออาหาร
แสดงว่าตอนร้องนี่ลืมเลี้ยงอาหารใช่ไหม
ที่บ้านมีมันเยอะแยะแมว
เอาไปตัวเนี้ยเคยร้องไหม
ร้อง
หรอ แล้วเคยให้โชคลาภไหม
มี
ได้อะไรบ้าง
โอ้ก็ค้าขายนั่นแหละมาติดมือมาตลอดบางครั้ง
อันนี้
เล็กๆน้อยๆ
ทำเองหรือไปเช่ามา
เขามาปล่อยให้
เท่าไหร่
ฮะ
กี่บาทครับ
ผมไม่แพงหรอกเวลาได้มา
ประมาณ สมัยนั้น
หลักพัน
หลักพันแล้วสมัยนี้
ฮะ
สมัยนี้ถ้าปล่อยเท่าไหร่
ถ้าปล่อยก็ หลักพันนะแต่มันหลายพันหน่อย
และยังมีคนเขาทำให้เช่ากันอยู่ไหม
โอ้หายาก
อ๋อ
หายาก
แล้วเขาต้องทำพิธีสวดอะไรต่ออะไรไหมท่องคาถาไหม
ส่วนมากจะไม่ถอดเพราะว่ามันมีอาคมอยู่ในตัวมันแล้ว
คือพอแห้งก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยและนี่ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว
จากที่ไหนครับ
จาก ในวัดอ่ะจากหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้อะ
อ๋อ ครับครับครับ อ่ะช่วยแนะนำสัก2ชิ้นที่นอกจากลูกกอกแมวจะแนะนำองค์ไหนยังไงครับเชิญครับ
อ๋อ
คุณน้านิคม
นี่แหละ
องค์นี้คือ
องค์นี้ชินราชอินโดจีน
ชินราชสงครามอินโดจีน
สงครามอินโดจีน
พระรอดมาจนปัจจุบัน เจ้าของไปเกิดใหม่หมดแล้ว
ไปเกิดใหม่หมดแล้ว
<laughs> อาจจะรอดจากสงครามแต่ว่า แกตายกันหมดแล้ว องค์เท่าไหร่ครับ
อันนี้หลักพันครับ ไม่แพงหลักพัน
หลักพัน ลืมถามเบอร์โทรติดต่อคุณนะครับบอกได้เลยครับ
อ๋อจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วหาก่อนหาก่อนหาก่อน และอีกองค์หนึ่งจะแนะนำอันไหน
จำแนะนำเครื่องรางดีกว่า
ได้อะไร
หลวงพ่อเงินเตาหลวงพ่อเงิน
เตาหลวงพ่อเงิน วั
บางคลาน
วัดบางคลานอย่างนี้องค์เท่าไหร่
อ๋ออันนี้ถ้าภาคกลาง
เราไม่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อยเก็บไว้ใจบูชา
เราเก็บไว้บูชา เป็นวัตถุมงคลว้าว แล้วตอนนั้นได้มายังไงครับ
ก็เนี่ยเล่นโดยพวกเดียวกันนั่นแหละ
ก็มาปล่อยกันที่ร้านเนี้ยอ๋อ
แรก
จำราคาไม่ได้
จำราคาไม่ได้
ครับ
นานแล้ว
นานแล้วเนาะ นี่มีดหมอ
มีดหมอแต่เป็นเงี่ยงปลานะถอดดูสิ
อะไรปลานะ ช่วยเปิดให้หน่อยมือผมถือกล้อง
ครับ เงี่ยงปลา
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 ที่มันอยู่ตรงคีบ
ที่เนี่ย
คีบตรงข้างหัว โอ้ไม่เคยเห็นเป็นสิ่งแปลกนะครับ
ไม่ เนี่ยนะตั้งเล่นผ้ามาก็เคยเห็นตรงนี้
อย่างนี้แล้วเขียนอะไรเนี่ย
อัน
เป็นภาษาอะไร
คาถา
โอ้ยแปลกมากเลย นี่ถ้าแวะมาร้านคุณน้านิคมแถวนี้ จะมีของแปลกมาเรื่อยๆแล้วคนชอบไหม
มีมาเรื่อยๆชอบอยู่
อันนี้มีสรรพคุณอานุภาพยังไงบ้าง
นี่เป็นคล้ายๆว่าเป็นแทนมีดหมอได้อะ
แทนมีดหมอ
แทนมีดหมอ
เวลาหมอทำคลอด
เอา
หาลืมมีดเอามา ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ <laughs> ขอไป
นี่ปลาผี
ผมไม่ได้จะมาตลกหรือมาขำลบหลู่อะไรนะผมขำ
อันนั้นแหละ สุดยอดสุดยอด
ให้คนบันเทิงจะได้ไม่เครียด
ไม่เครียด
ปราบผีได้
ปลาผีได้
แล้วผีมันบอกว่าโอ้ยมันไม่ใช่เหล็กไม่แข็งเดี๋ยวฉันหักให้ดู <laughs> ทำไง
อันนี้เฉือนเลย
<laughs> ตรงแย่งเดือง
มันมีคมเฉือนเลย
อ๋อเสียบผีเลย
เสียบเลย
เสียบไปปิ้งเลยนะ
ปิ้งเลย
<laughs> อันกี่บาท
เปิดว่าอันละพัน
1,000 บาท
ครับ
เอ้าคุณนะหาเบอร์โทรเร็วเผื่อผมไปออกรายการแล้วเขาอยู่จังหวัดอื่นมาไม่ได้ใช่ไหมเขาแบบเอ้ยสนใจผมโอนเงินก่อนเลยคุณนะส่งด้วยนะใช่ไหม
เอา ละสิ
เอาเร็วหาเบอร์มาหาเบอร์ ผมรอ
เบอร์โทรอยู่ใน แก้วเนี่ย
สองชิ้นนะที่คุณนานิคมเขาแนะนำนะมีดหมอเงี่ยงป่าปลาอะไร อย่าบอกว่าปลาเงินปลาทองนะ <laughs> ไม่ใช่นะปลาอะไรครับ
ปลา บึกปลาบึกมีไหม ปลาบึกมีไหมเงี้ยงอ่ะ
มี
ปลาบึกอาจจะเป็นปลาบึก
มันเหมือนปลาสวายไง
นะพันนะพันแหละ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าเงี้ยงปลาบึกมันจะแหลมจะมีเหมือนปลาบึกไหม
มีอันกับเยี่ยงปลาเทโพ
เอาเป็นว่าเงี้ยงปลาอะไรไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ฟันธงแล้วกันเดี๋ยวบอกผิดไป แต่ไม่ใช่เอาไม้มาเหลาแน่นอน
ไม่ใช่
1,000 บาท
1,000
วันนี้วันที่10 มกราคมไม่ใช่กุมภาพันธ์2568นะเกิดมาคราวหน้าอาจจะรุ่นต่อไปอาจจะไม่ใช่ราคานี้
ครับ
ลองถามดูอีกทีเนาะ คุณน้ามีเบอร์ได้ยังครับ เอามาบอกผม
อาจารย์ขอชอบเบอร์ผมครับว่าในฮะ เออ
คุณน้านิคมเบอร์โทรติดต่อที่ร้านเบอร์อะไรครับ
093
ครับผม
050
ครับ
8171
ครับสนใจองค์ไหนถามได้อุดหนุนได้
สนใจองค์ไหนอุดหนุนได้
โอนเงินมาส่งถึงบ้าน
โอนเงินมาส่งถึงบ้าน
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ